สวัสดีครับ ทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วครับ ที่แปลงเฮียโรจน์นะฮะพี่กบอยู่ในแปลงหลักที่ลงคลิปเป็นประจำนะครับ วันนี้อยากจะ เปรียบเทียบให้ดูนะฮะสองต้นนี้นะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะ ต้นด้านซ้าย อันนี้คือต้นที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับ นะ ส่วนต้นนี้คือต้นที่ลูกยังอยู่นะฮะวันนี้นะฮะวันที่5เดือน6ปี66นะครับก็ ยังมีทุเรียนอยู่นะของเฮียโรจน์ก็ยังมีอยู่นะครับ ดูใบดูอะไรต่างๆนะก็นะฮะ ยัง ก็ถือว่า ยังเขียวเข้มนะครับใบยังเขียวเข้ม ยอดอ่อนก็ยังมาไม่เยอะนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขา ต้องเลี้ยงลูกอยู่ฮะเห็นไหมฮะ นะครับลูก มีอยู่ประมาณ เกือบ ผมว่าเกือบ20ลูกได้นะ น่าจะถึง20ลูกก็ไม่ได้นับนะครับ ลูกสวยๆอย่างนั้นเลยลูกใหญ่อย่างนั้นเลยนะโห เนี่ย เนี่ยต้นที่ยังมีลูกอยู่ ก็ยังนะก็ถามว่ามีเนี่ยใบพวกนี้ก็โอเคไม่มีปัญหานะครับ ใบเพสลาดแล้ว นะครับ อีกหน่อยก็ปรุงอาหารได้ปกติ แต่ดู สีใบ ความเข้มนะใบเขียวเข้มใบแก่ นะฮะ ยัง เรียกว่า เหมือนว่าเขาเนี่ยต้องปรุงอาหารเลี้ยงลูกเขาอยู่นะครับ นะฮะ แต่ส่วน ด้านซ้ายนะครับอันนี้ตัดลูกแล้วครับ โอ้เนี่ยมาดูใบบ้างฮะใบที่ตัดลูกแล้วต้นที่ตัดลูกแล้วครับ นี่ โอ้โหใบใหญ่มากเลยนะฮะใบเพสลาดแล้วนะครับ คือใบใหม่ของเขาเนี่ยเพสลาดแล้วก็แตกยอดเต็มไปหมดเลยนะฮะยอดใหม่นะเต็มไปหมดเลยเต็มต้นเลย นี่ฮะ แขนงอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ หมายความว่าเขา อาหารเขาดีนะครับ นะ โหเนี่ย อีกไม่นานนะครับใบจะแน่นมากเลยนะครับ เนี่ยขนาด หลังเก็บเกี่ยวไม่นานเนี่ยฮะประมาณสัก ครึ่งเดือนเท่านั้นเองนะครับ ทางนี้เหมือนกันนะครับทางนี้เหมือนกัน ต้นที่เก็บเกี่ยวแล้วครับ ทีนี้ มาดูนะฮะ เฮโร่ตอนนี้กำลัง เขาเรียกว่า พ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะเห็นไหมนะครับ ซึ่ง หน้าฝนต้นฝนต้นฤดูฝนเนี่ยถ้าไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยก็คง งานหนักเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ต้อง อาศัยเขาเรียกว่า เครื่องทุ่นแรงนะฮะฉีดยาฆ่าหญ้าไปนะครับ เนี่ยหญ้าเริ่มเหลืองแล้วน่าจะฉีดมาแล้วนะ 2-3 วันนะครับ นี่ฮะ <coughs> ตรงนี้ก็โล่งนะฮะ ต้นโคนนะยังไม่มีกิ่งเพราะยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับอันไหนต้นไหนที่ตัดแล้วนะฮะเขาก็แต่งกิ่งแล้ว นี่ฮะเพื่อนครับ นี่นะครับโอ้แป๊บเดียวเองนะฮะ แป๊บเดียวเอง ต้นกิ่งแห้งนะจะกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะไวมากนะครับ นะไม่ต้องขนย้ายกิ่งไปไว้ที่ไหนเลยครับ ไว้ใต้โคนอะไรนะครับแป๊บเดียวก็จะ ผุพังเป็นปุ๋ยไปนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะ ในสวนทุเรียนเฮโรดในวันนี้ ก็ ถือว่า เดี๋ยวพาชมข้างในสักนิดหนึ่ง ลักษณะ ยัง เป็นแบบนี้อยู่หลายต้นอยู่นะผมมองเห็นอยู่หลายต้นนะครับยังมีทุเรียนเก็บอีกโอ้โห ปีนี้ นะก็ถือว่าเขายัง รักษามาตรฐานนะครับ ได้ก็เกือบๆนะ เกือบๆ20ได้มั้งนะฮะ เมื่อเช้าได้คุยกับ คุณครูนะบอกว่าประมาณ17แล้วครับ เนี่ยเพื่อนๆครับ โอ้โหอันนี้ไอโบ้แต่สวยนะครับ โอ้โหดูก้านเนี่ย ก้านยาวมากนะครับ แล้วก็ยังมี อยู่นะฮะข้างบนก็ยังมีอยู่นะต้นอื่นๆก็ยังมีนะครับ อันนี้ก็ยังมี อยู่ประมาณสัก10ลูกนะฮะ เนี่ย ก็ยังมีอยู่ประมาณสัก10ลูกนะ นี่ โอ้โห นี่ครับ อีกหลายต้นเลยนะเห็นไหมครับ น่าจะมีเหลือเป็นตันนะฮะของฮีโร่น่าจะมีเป็นตันที่ยังไม่เก็บนะครับ โอ้โห ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับ โอ้โห เนี่ย นั่นนี่นั่นต้นนั้นก็มีนะฮะต้นนี้ก็มีนะครับ โอ้ยังมีให้เก็บนะยังมีให้เก็บเงินอยู่นะครับ เงินทั้งนั้นเลยนะฮะดูสินะครับโอ้โห นี่คือ ส่วนต้นที่เก็บไปหมดแล้วก็ใบมาประมาณนี้แล้วครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะผลลัพธ์จากอาหารพืชจุลธาตุนะครับสารปรับปรุงดินนะครับ นะที่เฮโรด ทำไว้นะเพราะนั้น มั่นใจได้เลยนะฮะและมีอีกหลายท่านเลยนะที่พี่กบจะเข้าไปชมนะในแปลงซึ่งใช้แนวทางนี้ เรียกว่าทำทุเรียนแบบว่าลดต้นทุนประหยัดต้นทุนลงนะฮะเซฟต้นทุนแต่ว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นมีอีกหลายท่านเลยนะครับไปสรุปนะว่าปีนี้แต่ละท่านเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามพี่กบต่อไปนะครับซึ่งหลายๆท่านบอกว่าลดต้นทุนมากๆเลยแต่ผลผลิตดีขึ้นนะครับได้ราคานะฮะโอ้โหดูที่ต้นนี้ โอ้โหเดินไปเนี่ยเพื่อนๆครับ ยังอยู่เป็นตันนะครับผมว่าน่าจะ ไม่ได้เดินดูทั้งแปลงนะเนี่ยขนาด เดินดูไม่กี่ต้นนะดูสิ โอ้โห อ้าวนี่อีก โอ้โห นี่ ลูกเบ้อเร่อเลยนะฮะ5 โลขึ้นนะครับ4 โล 5 โลขึ้นนะดูสิ โอ้โห นี่นะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ยังมีอยู่2 ลูกนะฮะเห็นไหม เดินไปก็คงเจออีกนะครับ นี่ฮะก็เดี๋ยวฝากนะเพื่อนๆติดตามนะครับ ว่าแนวทางที่เฮียโรจน์นะครับโอ้โหนี่ต้นนี้มีอีก นะ แนะนำก็คืออย่าลืมนะแคลเซียมโบรอน อาหารพืชจุลธาตุสารปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็ เคมีก็ปุ๋ยเคมีก็พวก15 5 20พวกอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้นะครับในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ นี่นะฮะก็เป็น สถานการณ์ล่าสุดของสวนเฮียโรจน์นะครับ โอ้โหนี่ยังมีอยู่นะครับ นี่ เดินไปก็เจอนะครับ เหมือนเจอทองคำเลยนะฮะเพื่อนๆ โอ้โหนี่นะฮะ โอ้โหใบก็มาตอนนี้นะใบอ่อนมาเต็มเลยนะครับ ใบเป็นใบหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าลูกยังเก็บไม่หมดโอ้โหนะนี่ก็ใช่นะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆครับทุเรียน ทรงสวยนะฮะต้นไม่โทรมต้นสมบูรณ์ มากๆนะครับ อลังการมากๆนะแต่งกิ่งโล่งแล้วตอนนี้นะครับแต่งกิ่งโป่ง แล้ว โอ้โห นี่ยังมีอีกนะฮะเห็น มีให้เห็นเกือบทุกต้น ก็ถือว่า เขาเรียกว่า เงินทั้งนั้นเลยนะฮะเก็บเงินไว้ให้เก็บ ได้ตลอดเลยทำทุเรียนนะครับ ฝีมือมาก นะครับ นะครับเพราะว่าอะไรฮะบางทีรอราคา <laughs> ราคามันดีขึ้นดีขึ้นนะฮะ ตอนนี้ใครมีทุเรียนตอนนี้ก็โอเคอยู่เนาะราคาน่าจะ เกิน150นะครับ นะฮะโลหนึ่งนะฮะต่อโล โอ้โหนี่นะฮะ วันนี้ ก็เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวพบกันแถวๆทุ่งเบญจานะท่าใหม่นะครับพี่กบเดินทางในวันนี้แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ